แล้วรองเท้าคู่แพงที่ซื้อมาก็แผลงฤทธิ์แล้วจ้ะเธอ เจ็บมาก
สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่เจ๊ มีอีเวนต์ เที่ยงซึ่งเป็นอีเวนต์ที่เร็วมากพูดเลย ปกติอีเวนต์มันจะต้องบ่าย 2อะไรอย่างงี้ เจ๊ต้องตื่นแต่7 โมงเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น แล้วค่อย แต่งตัวไปงานอีเวนต์ ซึ่งงานอีเวนต์วันนี้ก็เป็นงานอีเวนต์ของเครื่องสำอาง vie cosmetics ค่ะทุกคน vie cosmetics นี่เป็นเครื่องสำอางสัญชาติฝรั่งเศสนะ
เพราะงั้นวันนี้มาดามเม้าท์ก็จะพาทุกคนเข้าสู่คลิป vlog นะคะของเจค่ะ
หนึ่งวันกับเจ๊อีกแล้วนะคะ งานอีเวนต์ vie cosmetics แล้วก็ความปวดนู่นนี่นั่น ดูซิว่าวันนี้เจ๊จะไปเจอใครบ้าง คือรุ่นนี้ต้องใส่สเตย์แล้วจริงๆนี่เนี่ย ใส่สเตย์นะคะ <laughs> อ่ะทีนี้ใครอยากรู้ว่าเจ๊แต่งหน้าไปงานยังไงก็มาดูกันเลยจ้า
มาเริ่มกับการบำรุงผิวกันก่อนเลยกับ Q Clearly Correct นะคะตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยตัว Estee Lauder ตัวนี้ แล้วก็เป็นครีมของ Acne Bright Expert นะคะบำรุงเสร็จแล้วก็อย่าลืมกันแดดด้วยของ Anessa นะจ๊ะวันนี้ ลงกันแดดเสร็จปุ๊บ madammouth ก็จะรอให้ผิวเซ็ตตัวนิดนึง เราก็จะตามด้วย Setting Spray ของ Urban Decay นะคะ แล้วก็ tap Mix Me ตัวนี้ทำให้ผิวดู glow ขึ้นนะคะ ลงไปตอนที่หน้ายังเปียกๆอยู่ได้เลย เพราะว่าตัวสเปรย์ตัวตะกี้พอผสมกับตัว พวกรองพื้นหรือพวก glow shimmer glow พวกเนี้ยมันจะทำให้ผิวดูเป็นผิวแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตามด้วยรองพื้น Estee Lauder นะคะ Luminous Silk Foundation มันใช้ความฉ่ำๆหน่อย แล้วก็ตัว Estee Lauder Double Wear ให้ความปกปิดสูง มาดามมันต้องใช้คู่กันอะเพราะว่ามีสิวแต่ต้องการให้ผิวดูฉ่ำนะคะ ก็เลยใช้ 2 ตัวนี้ mix กันแล้วก็ลงทีละจุดเกลี่ยด้วยตัวแปรงแต่งหน้าแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีจุดที่ปิดไม่หมดจริงๆ ก็จะใช้คอนซีลเลอร์อีกครั้งหนึ่งในการปิดนะคะ โดยคอนซีลเลอร์อันนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์สิว ลงไปปุ๊บก็ tap โดยนิ้วมือให้มันกระจายตัวก่อน แล้วค่อยใช้แปรงในการเกลี่ยไม่ให้ไม่เห็นขอบอีกครั้งหนึ่งจ้า ก็จะได้ผิวมาครอบครอง จากนั้นก็จะลงเป็นครีม blush อะไรต่อไปตาม ขั้นตอนได้เลยนะคะ แล้วก็เซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้มันไหลย้อยแล้วก็เยิ้มนะคะ แต่ว่ายังมีความผิวอยู่ ในจุดที่จะมีความเยิ้มได้ง่ายอย่างเช่นตรงตาใต้ตาอย่างเงี้ย madammouth ก็จะ ใช้พัฟกดลงไปนิดนึง แล้วก็ ปัดออกนะคะ ส่วนเกิน ตาวันนี้เนี่ยใช้ลิปสติกของ SP นะคะ มาลงจุดแรกที่หางตาเกลี่ยให้ฟุ้งๆก่อน แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ปลายตาแล้วก็หัวตานะคะ ให้มันเป็นเหมือนเงาขึ้นมา จากนั้นก็จะใช้ตัว Naked ตัวนี้นะคะ ใช้ shimmer ของเขาเนี่ยมาลงที่กลางตา ลงให้เลยพับเปลือกชั้นพับของเปลือกตาไปเลยนะจ๊ะ ก็จะได้งานตาแบบนี้ นะคะ วิธีการทำก็คือเราก็จะปัดมาสคาร่าอะไรก่อนเรียบร้อยนะคะ การปัดมาสคาร่าวันนี้เนี่ยสำคัญมาก เพราะนอกจากจะปัดมาสคาร่าที่ขนตาของเราแล้วเนี่ย madammouth ยังใช้การปัดมาสคาร่านี้มาแต่งคิ้วด้วยนะคะ คิ้วที่ทุกคนถามมาว่าแต่งยังไงนั่นแหละนะ ก็คือการแต่งก็คือใช้มาสคาร่าเนี่ยปัดที่คิ้วที่หัวคิ้วก่อน แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ตรงปลาย การปัดนี้ต้องระวังไม่ให้ตัวมาสคาร่า มาเปื้อนผิวหนังนะคะ ปัดแค่ตัวขนคิ้วเท่านั้น จากนั้นรอให้มันแห้งแล้วร่างโครงคิ้วที่มันแหว่งหายไป ด้วยดินสอเขียนคิ้วที่หัวเล็กที่สุดเท่าที่หาได้นะจ๊ะ <laughs> ซึ่งจริงๆมีของเจ้านางด้วย แต่ว่าเจ๊หาไม่เจอเลยใช้ของโซลาแทนนะจ๊ะ ใช้แทนกันได้อยู่ เติมในส่วนของคิ้วที่มันหายไปให้มันเป็นรูปร่าง เราก็จะได้คิ้วมาครอบครองนะจ๊ะ แต่ว่าอย่าลืมเก็บด้วยตัวคอนซีลเลอร์ด้วย เพราะว่าแน่นอนมันจะต้องมีการพลาด ทุกๆครั้งที่เขียนอยู่แล้ว แม้กระทั่งตัวเจ๊เองที่เขียนคิ้วอยู่ทุกวันนะคะ ก็ยังพลาด ฉะนั้นการเก็บด้วยคอนซีลเลอร์ก็จะทำให้งานคิ้วของเรานั้น ดูเป็นงานคิ้วที่สมบูรณ์แบบ เป๊ะ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่เปื้อนอะดูเป็นมือโปรมากขึ้นนะคะ ก็เก็บที่ท้องคิ้ว แล้วก็ที่หัวคิ้วหางคิ้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะ จากนั้นมาดามจะเขียนอายไลเนอร์ด้วย The Balm Mr. Writer ตัวนี้นะคะ เขียนข้างในก่อน แล้วก็ข้างนอกเนี่ยจะเป็นอายไลเนอร์ของเคสนะคะ สีน้ำตาลไม่ใช่สีดำนะวันนี้ แล้วก็ติดขนตา 3D ของบอกต่อตัวนี้ ซึ่งมันจะทำให้ตาดูเบิ่งโตขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ ทีนี้มันจะมีส่วนของตรงระหว่างขนตาปลอมกับขนตาจริงก็เก็บด้วยตัวอายไลเนอร์ตะกี้นี้ซะนะ แล้วก็เขียน liner สีขาวข้างล่างให้ตาดูเบิ่งขึ้น แล้วก็วาดเงาด้วยอายแชโดว์อีกครั้งหนึ่ง ติดขนตาปลอมด้านล่าง ขนตาปลอมด้านล่างพูดเลย เสร็จพิธีแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่วันนี้เจ๊จะติดตัวตะข่ายให้ตามันดูเบิ่งด้วย เห็นไหมเนี่ยคือชั้นตาเจ๊มันย้อยลงมา ติดตะข่ายปุ๊บก็จะช่วยได้นะ ปัด blush on shimmer แล้วก็ทาปากเป็นอันเรียบร้อยจ้า
โอเค เดี๋ยวเจ๊ไปทำผมใส่คอนแทคเลนส์เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ แล้วรองเท้าคู่แพงที่ซื้อมาก็แผลงฤทธิ์แล้วจ้ะเธอ เจ็บมาก คือแบบว่าดูเหมือนจะเดินได้ไม่เกิน 50 เมตร แล้วต้องหยุดตลอดเวลา เจ็บมากอ่ะโคตรทรมาน แล้วลิฟต์ก็แบบนานมากจ้า เกสรทาวเวอร์ชั้น 19 เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะ กดหัวใจถ้าเกิดเจ๊รอดถึง 1 ชั่วโมง กดเศร้าถ้าเกิดเจ๊ไม่รอดต้องลงมาก่อน <laughs> ให้ทาย เอาของเจ็บจังเลยค่ะ ถึงงานแล้วทุกคนคนเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้จะมีตัวเครื่องสำอางตัวอย่างให้เล่นนะคะ มาดามมาจะพาทุกคนไปลองเล่นกันดูว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงนะไป อ่ะหนังจะฉายแล้วนะจ๊ะทุกคน
จริงๆ session วันนี้มันเป็น session ที่เขาแบบเชิญมาดูเทรนด์การแต่งหน้าของเขาอะนะ vie cosmetics มี 6 แบบประมาณว่าเขาขายประมาณว่าไม่ว่าจะผิวสีอะไรแบบไหน มันมี makeup ที่ช่วยทำให้ดึงบุคลิกภาพออกมาให้เด่นได้ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งคุณนาตาชามิลานเนี่ยเขาเป็น celebrity makeup ที่เขาแบบออกแบบคอลเลคชันนี้ ส่วนนี้คือ
แล้วคุณนาตาชาก็ใช้ลิปแวน
ใครสวยกว่ากูจะไม่ถ่าย แล้วเราก็จะไม่เข้าใกล้เขา เราจะไม่ใกล้เขา พอเขาถอถ่ายรูปกูไม่ปฏิเสธเลย ไม่ใช่หญิงนะคะสักสวยกว่า
มันไม่ถ่ายรูปฉันเลยฉันสวยฉันก็เข้าใจ
ใช่ เพราะว่านี่เกือบแต่งหน้าเป็นแฝดไปแล้วนะ ตอนแรกบอกกูว่าใส่สีขาวมา ถ้าใส่สีขาวมาอีดอกแฝดเลย
ใช่เลย
แฝดเลย
อ่ะสรุปตอนนี้วาร์ปมาที่โรงพยาบาลรามคำแหงเฉย เพราะว่าตั้มไข้ขึ้นกระทันหันเด้ เป็นไงบ้างคนป่วย เมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่พอเดินออกมาไข้ขึ้นหน้าแดงแป๊ดเลยเลยพามาโรงพยาบาลเด้แล้วก็ตอนนี้เด้เหมือนชุดพยาบาลเลยเด้แต่ข้างล่างสั้นมากเลยเด้
คุณพยาบาลครับ
ค่ะ
ช่วยฉีดยาให้คนไข้
ฉีดตรงไหนอะ ฉีดเข้าหัว ฉีดเข้าจมูกแต่ตะกี้ตรวจไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีเรียบร้อยแล้วไม่เจอตอนนี้มาเจาะเลือดหา
ไข้เลือดออก
ไข้เลือดออกนะจ๊ะ
แต่ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าเรากลับมาจากสมุย
สมุยแล้วโดนยุงกัดด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะจ๊ะจึ๊บจึ๊บ สรุปแล้วตั้มไม่เจอเชื้อไข้เลือดออกไม่เจอเชื้อไข้หวัดใหญ่เลยแต่ว่าเป็นไข้นะก็กลับบ้านได้พร้อมถุงยา หนึ่งถุงใหญ่ๆเด็กจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเจ๊พากั้มกลับบ้าน